สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KOT Channel ครับ KOT Channel ก็ในคลิปนี้นะครับ เราอยู่กันในเกม Onmyoji Server Global นะครับผมนะครับ กิจกรรมรอบนี้เนี่ยเราก็จะมา อัญเชิญที่เกี่ยวกับเกมนี้กันนะ ก็อันเนี้ยผมก็มัน ห้าสิบ ใบมันได้ตัวของ เอส อาร์ ตัวใหม่นะ มีอาคาชินะครับผมนะ แล้วก็ตัวของ Rapid Promotion ด้วยนะ ก็ผมอาจจะเปิดสักประมาณ สี่สิบสาม ใบนะครับผม แล้วก็อีก เจ็ด ใบเนี่ยอาจจะ รอรายวันนะไปเอ้ยอีกหก สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ ใบ อีก หก วันก็ไปรอเปิดตัวของอ่ามีอาคาชิเป็นรายวันนะเพราะจะเอาตัวของมีอาคาชิอย่างเดียวนะครับผม ก็จะดูว่า Change Up เนี่ยมันจะได้ผลจริงหรือเปล่านะปะประเดิมอันแรกด้วยยันฟ้าไปเลย
救急如律令。
แต่ถ้าเกิดได้ อ่า สาม
わしの逆壺より硬いものなど。
เอส อาร์ หรือเอส พีก่อนเนี่ยก็หยุดนะ เอ๊ะ <laughs> อะไรกันนะ นะครับผมนะ ก็เพราะว่าเดี๋ยวเอา Wish Coin ด้วยนะครับ โอเค มาไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เราเปิดเหมือนเดิม ขอเป็น อ่า อันนี้สี่ตัวแล้วกัน ขอเป็นเขียวกับแดงอ่ะ เอาเขียวกับแดงมา ถ้าเขียวกับแดงมาเมื่อไหร่ก็คือไปเลยนะฮะ อ่า เขียวแดงมาแล้วปะ สิบใบแรกนะ ขอเป็นเอสพี
クラセン車主ケチガンボダイラ救急如律令。
นะ ขอเป็น อ่า เอส พี เซ็งอุงไกเคียวแล้วกันนะฮะ ขอตลอดไม่ได้สักครั้งนะครับผม
氷で閉ざした
เปิดมาด้วย เอสอาร์ถือว่าดี
歩道などあるはずないだろう。
みんな、大丈夫？
สี่
やっと一息つけますわ。
ห้า หก
おかしいな。やっと一息つけますわ。
เจ็ด แปด สิบใบแรกจากเกลือเลยเหรอ ไม่นะ โอ้โห จริงด้วย เกลือไปแล้วนะครับ ยี่สิบนะ
クラセン車主ケチガンボダイラシャナスカ救急如律。
ก็คือถ้าเกิด สี่ ห้าสิบใบไม่ออกเลยเดี๋ยวก็คือเดือนผมของเครื่องสเกลืออะไรก็ถือว่า อ่ะ ฟาดเคราะห์ไป
水であなたの罪を洗ってあげます。
แต่มันต้องออกแหละเออเรา
生死は拙者が定め。
เราอย่าพูดอย่างนั้นเลย อ่ะ
眉から出た私を見て、綺麗だと思う。
ผมเริ่มเห็นความชิบหายมาแล้วนะ
万感の勝利、万里の道。
ผมเริ่มเห็นแล้ว เริ่มเริ่มเห็นเขาลาง เขาลางแห่งความชิบหายนะฮะ อ่ะ ยี่สิบใบผ่านไป
林、病、と、者、救急如律令。
ขออุงไกเคียว เอส พี ได้ไหม ได้โปรด ได้โปรด อย่าเป็นตัวเก่าขอแค่นั้นเลย
私の一族はみんな天性の踊り子だよ。
เอาตัวใหม่ๆให้ได้ใช้บ้าง
ここのつの命があるんだ。
髪の舞は美しい。
โอ้โห
鋭い刃でもあるの。
อันนี้ชิบหายจริงนะ
最初はドイツ
สามสิบใบไม่ออกเลย นี่เรทอัพใช่ไหม ไม่นะ สามสิบใบผ่านไป นั่นสี่สิบแล้ว
両
สรุปผมเกลือนะฮะผมเกลือนะครับผมนะ
救急如律。
อันนี้บอกไว้ก่อนเลยผมเกลือนะ อันนี้สี่สิบใบเกลือแล้วนะครับ อันนี้เรียกว่าเกลือแล้วนะ อันนี้เรียกเกลือแล้วนะฮะ อาอวนตัว เอส พี เหรอ เกลือนะฮะ ขออุงไก เอส พี ไม่ได้หรอ สอง
拙者の体より
แถมแถมได้ไหมมา
撃っちゃうよ。
ないでござる。
私の一族はみんな天性の踊り子だよ。
僕はここにいますよ。
それ以上私に近づかない。
尻尾で撃っちゃうよ。
มาไหมมาไหมอีกตัวนึงไม่มา อ่าได้มาแค่ตัวเดียว ฮะ อันนี้เราอีกหกวันเนาะ เพราะนั้นเราเปิดอีกใบอีกสามใบนะ ไอ้อีกสี่ใบ
両
สี่
救急如律
ก็ถือว่ามันก็ไม่ change up ไม่ต่างอะไร อุมินาเจล
こちらは。
倉船車種救急如律。
ไม่ต่างอะไรกับปกติเลยนะ อืม ก็ถือว่าเก็บตัวบอลดิ้งชายไปนะ เพราะว่าเราค่อนข้างโชคดีในเรทชิชิโอรอบที่แล้วไงเออ
救急如律。
นะ เขารักเรา เขารักเรา พอตั้งแต่นั้นมาก็สาบานว่าจะไม่เอาพี่จงลงศาลอีกเลย นะฮะ อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบสี่สี่ใบแล้วนะฮะ โอเคนะ หกใบ
仮面はとっくに壊れているが、私を縛りつけるのは私の弱いところだ。
ไม่อยากได้สกินนั่นนะ แต่มันก็รอเข้าร้านกันนะมั้ง อืม นะฮะ โอ้สี่สิบใบแรกมาดำหนึ่งลูกออก อืม ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ โอเค นะครับผม นะ ก็สรุปก็คือได้มาตัวเดียว อืม ตัวเดียว เสาแป๊บนะ ไม่น่าเลยเรา น่าจะเอาไปกดอันนี้นะ รอบหน้าเขามานี่ไง
命の灯し。
รอบหน้าเขามานะเนี่ย เอส พี อุงไกเนี่ย สิบหกนะ โอเคนะครับผมก็สำหรับกีรอบนี้ประมาณนี้ละกันนะครับผมแล้วก็สรุปเกลือกันเกลือกันไปได้ เอส พี อาร์ โอ โดนมาแค่หนึ่งตัวนะฮะ เกลือกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผม
盛りの花も夢幻に過ぎませぬ。
เดี๋ยวเปิดรอบหน้าก็อาจจะเป็น เอส พี เอ็น มุสุบิแล้วก็ เฮ้ย เฮ้ย ผมลืมไปเลยนะเนี่ยเฮ้ยลุงนี้น่าจะเก็บไว้นะเฮ้ยแต่ถึงตอนนั้นน่าจะได้ตัวของ เอส พี อุงไกเคียวแล้วแหละเนาะ <laughs> ผมเก็บเสพก็จะครบแล้วนะเนี่ย อันโดนมาเป็นกระตักนะครับเนี่ยอันโดนมาเป็นกระตักนะ
今度はどんな物語かい？
แค่จะทำอีกตัวได้แล้วมั้งเนี่ย เอส อาร์ นี่ก็ เนี่ย จิงโกะนี่ก็อีกตัวนึงชิชิ อาชูล่าเนี่ยอีกตัวได้แน่นอนอะ ตัวเก่าๆเนี่ยทำอีกตัวได้แบบบานไทยเลยนะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันสรุปก็คือได้แค่ เอส พี อันโอนตัวเดียวเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ เนี่ยก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม subscribe ให้กับช่องของผมและคลิปของผมด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ